ประเดิมไม้แรกครับ เผ็ดครับ
ไม่แม่น้ำพริกให้เฉยๆหรอก
เดี๋ยวไปตัดเองก็ได้ ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ดี อาร์ New นะครับผมก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำหม่าล่ากินเองนะครับผมก็ดีกว่าไปซื้อนะตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะฮะประมาณหกโมงกว่าๆนะก็เดี๋ยวเราทำหม่าล่ากินเองนะครับวันนี้โอเคเดี๋ยวไปดูส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างนะครับหม่าล่าวันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยวันนี้หม่าล่าเราจะมีนี่นะครับผมเป็น อันนี้โบโลน่าแล้วก็เห็ดเข็มทองแล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไรเบียร์
เห็ดนางรมหลวง
อันนี้ เห็ดนางลมหลวงนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเสียบไม้ตัวนี้นะไม้ต้องเอาแช่น้ำเพราะว่าไม่ให้มันติดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม้จะได้ไม่ไหม้
เออไม้จะไม่ไม่ไหม้นะถ้าเสียบถ้าแช่น้ำไม้มันจะไม่ไหม้นะตัวนี้นะ นี่นะก็เดี๋ยวเราจะเสียบ จนหมดนี่แหละนะครับผม เราจะเสียบหมดนี่เลยนะฮะ มาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะหม่าล่าอยู่ไหนโอเคดูหม่าล่าก่อน อันนี้เป็นหม่าล่านะผมเป็นหม่าล่าสำเร็จรูปนะใครที่ไปผสมเองก็ได้แต่ว่าอันนี้ ผมมันเป็นสำเร็จรูปแล้วนะฮะ
ไม่สะดวก
มันจะอร่อยกว่ามันสะดวกกว่าด้วยนะเป็นหม่าล่าสำเร็จรูปตัวนี้ ถ้าใครอยากซื้อแบบนี้ก็ตามหาเองแล้วกันนะผม <laughs> เขาไม่ได้จ่ายนะครับ
No.
โอเค
<laughs> ไม่ได้ใช้
ก็เดี๋ยวเราไปก่อไฟกันก่อนดีกว่าให้พี่สาวผมทำไปก่อนนะฮะ
ไหนวะ
โบโลน่าเข็มทองแล้วก็ เห็ดนางรมหลวงอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปก่อไฟกันนะอยู่ด้านนู้น เดี๋ยวไปก่อไฟกันให้พี่ผมสาวผมทำไปก่อนนะ นี่เป็นวิธีก่อไฟแบบง่ายๆเลยนะตัวนี้นะเป็นวิธีก่อไฟแบบง่ายมากจริงๆไม่ต้องใช้ไม้นะผมตัวนี้ ก็จะเป็น อันนี้เป็นน้ำมันพืชเก่านะฮะเป็นน้ำมันพืชเก่าแล้วก็
Okay.
กระดาษเช็ดชู่นะแล้วก็ ไฟแช็กนั่นเองนะก็เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟแบบง่ายๆกันเลยนะครับ โอเคอย่างแรกก็ต้องมีถ่านด้วยนะถ่านเป็นถุงนี้นะ ก่อง่ายๆไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเคลียร์ ขี้เถ้าออกก่อนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะจุดไฟนะทีนี้เอากระดาษทิชชู่นะจุ่มน้ำมันไปก่อน น้ำมันอย่างนี้นะผม โอเค จุ่มน้ำมันอย่างนี้นะแล้วก็จะวางไว้อย่างนี้ เราจะจุดไฟนะแล้วก็เอา ถ่านรอบๆนะอย่างนี้ถ่านวางรอบๆครับ
ทำไมมือมันพี่ตา
อ่ะมือน้ำพิษมันดำอ่ะเอาถ่านรอบๆนะผมวางไว้รอบๆ แล้วจุดไฟแต่มันก็ติดเองนะครับ
จะได้อยู่ไหน
ง่ายๆอย่างนี้นะผมวิธีการจุดไฟนะ โอเค แล้วก็ค่อยๆเอาไฟไอ้ ถ่านกบนะทีนี้
ทำไมมือน้ำพี่ดำหมด มันมันน้ำบีดำ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะมันกำลังเริ่มติดนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งใกล้ติดแล้วไฟข้างล่างเริ่มติดแล้วควันนี่มาเลยนะ ควันอาจจะเยอะหน่อยหนึ่งว่ามันเป็นน้ำมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะให้ไฟมันติดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเสียบโบโลน่ากันนะหรือว่าหม่าล่านั่นเองนะผม ไปกันเลย ครับผมก็เรียบร้อยนะหม่าล่าเรานะครับผมนี่ ว้าวเยอะมากๆนะโบโลน่าพันเห็ดเข็มแล้วก็เห็ดนางรมอะไรนะ
เห็นนางรมหลวง
อ่าเห็ดนางรมหลวงแล้วก็จะเป็นหมูตัวนี้เป็นหมูปิ้งหมูย่างหม่าล่านะครับผม นี่นะว้าวสวยๆอย่างนี้เลยนะยามเช้า หกโมงจะเจ็ดโมงแล้วนะผมนี่เยอะมากๆครับผมเตาเราจะย่างใส่นี่นะโอเคเราเริ่มกันเลยว้าวร้อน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  ไหม้ก่อนสุกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ว้าว มาแล้วมาแล้ว ว้าว น่ากินมากๆเลยครับผม ย่างหม่าล่า นานสุกมากๆครับผม ย่างได้ทีละสองไม้เพราะว่าเตามันเล็กอืมเน้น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 หมูเน้นเน้นหมูเน้นเน้น ฮึบ อืม หมูก็ไม่ไหม้อีกที มันสูงโพดนะ
เอา
อ่ะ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  อ่ะ ร้อน เฮ้ยเฮ้ยนี่อันนี้นี่ โอ้โบโลน่าพัน เห็ดเข็มเราสุกแล้วนะ นี่ค่อยๆโรย อืมบอกเลยว่าน่ากินมากนะครับ
กลับด้าน กลับอีกด้านหนึ่ง
น่ากินมากๆอืม มาร่ามาร่า มีงาด้วยนะหม่าล่าตัวนี้ มันมีหลายยี่ห้อต้องไปเลือกกันเองนะหม่าล่าใครที่แบบสำเร็จรูปนะฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาลองกินดู ถือกล้องให้หน่อย โอ้หม่าล่า ยอดเลย อืม เผ็ดกำลังพอดีครับ ลิ้นชา อืม ประเดิมไม้แรกครับ เผ็ด อืม มาดูกันต่อครับ ลิ้นชา
หืม
ลิ้นชาเลย
เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือเผ็ดกว่าเดิม
อืมเดิม ลองสิ
อืมไม่เอา
อืมก็กินไปสิ อืม
เผ็ด
เผ็ด ไม่ใช่ว่าเผ็ด
อีกนิดนึงยังไม่เค็มเท่าไหร่
ยังไม่เค็มเลยยังไม่เผ็ด
ยังไม่เค็มเท่าไหร่ ต้องอีกรอบหนึ่ง ย้ำก่อน
ลิ้นชาเลยเนี่ย ใส่เยอะเกินอ่ะ
อืมพอดีแล้ว
มันเยอะเผ็ด
เผ็ด
<laughs> เห็ดนางรมหลวงครับ
ไม่ใส่เยอะไงเผ็ด
ฮะใส่เยอะไม่ได้เผ็ดใส่เยอะไม่ได้เผ็ด
ไม่กล้าใส่เยอะ
อือหือ อร่อยครับ ดูน้ำเดี๋ยว เดือดติ้งๆเลย เผ็ดครับผม แดงจัดแดงจัด อือหือ
เข้ากัน กับเห็ด
เผ็ดมาก ครับผมก็วันนี้นะผมในการทำหม่าล่านะผมวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะผมก็เหลือเยอะนะผมที่ยังไม่ได้ย่างนะ ถ้าใครยังไม่กดไลค์กดติดตามกดให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะผมก็ประเดิมหม่าล่าไม้นี้นะผมเป็น เอ่อ หมูนะผมเป็นหมูหม่าล่านะหมูปิ้งหม่าล่านะครับผม โอเค ก็
ไม่แม่เราไม่ใช่ข้าอยู่เฉยๆหรอก
เดี๋ยวไปตัดเองก็ได้ โอเคครับก็นี่นะผมเหลืออีกประมาณ อีกชุดใหญ่ๆนะผมก็ยังไม่ได้กินกันนะเดี๋ยวเราจะกินไม้นี้ก่อนนะผมโอเคเดี๋ยวมาลองชิมกันดู อีกไม้หนึ่งนะฮะ
Okay.
อื้อหือ เผ็ดครับ เผ็ดแต่ไม่เผ็ดมาก ใส่นิดเดียวนะผมโอเคก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมก็วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า